ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่อง สาระแนสอนออนไลน์ by โค้ชบูชาติ ถ้าชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และอย่าลืมกด Subscribe ติดตามให้ด้วยเพื่อน วันนี้ผมก็จะมาบอกอะไรบางอย่างกับเพื่อนๆนะครับรำคาญกันไหมครับที่ เห็นโฆษณาขึ้นด้านล่างแบบนี้ตลอดเห็นไหมครับเนี่ย ทำงานไม่ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นมาเต็มไปหมดตรงนี้ครับเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บจะขึ้นมาเตือนตลอดไอ้โฆษณาแปลกๆตรงนี้ครับ มันขึ้นมาเพราะอะไร นี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาแก้ไขนะครับเพราะบางครั้งเราทำงานอยู่โอ้ พระเจ้าจอร์จมันขึ้นมารบกวนตลอดนะครับวันนี้ผมจะมาบอก วิธีการปิดไอ้ตรงนี้และมันมาจากไหนครับ ในส่วนนี้มันมาจากที่เวลาเราเข้าไปเว็บไซต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ต้องห้ามเว็บไซต์อะไรก็ตามนะครับที่เราเข้าไปและบางทีอาจจะเข้าไปโหลดโน่นโหลดนี่ก็แล้วแต่เวลานั้นที่คุณเข้าไปนะครับเขาจะมีบอกว่าให้อนุญาตเห็นไหมครับหรือเนี่ยคุณก็ต้องอนุญาตใช่ไหมเพราะคุณต้องการสิ่งที่คุณจะเข้าไปเอาไง แต่ผลสุดท้ายเป็นไงครับเมื่อเราอนุญาตโฆษณามันจะมาตามมาติดๆเลยเพราะนั้นตรงเนี้ยคุณอนุญาตแล้วคุณก็ต้องล็อกเขาด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มาวันนี้คุณอนุญาตหนึ่งครั้งแต่ครั้งต่อต่อไปเครื่องคุณจะโอ้ประสบความลำบากมากเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นมุมนี้ครับทำงานแทบไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเบื่อที่จะเข้าไปตั้งถ้าคนไม่รู้ ก็จะเดี๋ยวทำงานได้แป๊บหนึ่งก็ต้องมาปิดทำงานได้แป๊บหนึ่งต้องมาปิดมันจะขึ้นข้อความตรงนี้เต็มไปหมดเลยยิ่งเน็ตคุณแรงๆนะครับมันก็ยิ่งเข้ามาเข้ามาพอเราเปิดเน็ตปั๊บ ปุ๊บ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 เข้ามาโฆษณาเต็มเลย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นไหมครับขึ้นมาปั๊บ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 ประมาณนี้แป๊บแป๊บเดียวนะครับทีนี้วิธีแก้ยังไง นะครับ คุณก็ให้เข้ามาแก้ที่นี่ได้เลยนะครับแก้ที่โครมของเรานะครับโอเคนะผมก็จะเข้าไปที่นี่เลยนะครับเห็นไหมครับสามจุดอยู่ด้านขวาบนนะครับคุณก็คลิกไปเลย นะครับ แล้วก็ไป ยังไง เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหม มันปิดเนื้องานของเราด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับอันเนี้ยต้องปิดตลอดแล้วก็เข้ามาที่เดิมนะเห็นไหมมาเยอะแยะมากมายเลยต้องมาปิดที่นี่นะครับต้องมาเคลียร์ที่นี่เลยในแต่ละครั้ง นะครับเข้ามา10 20บางครั้งก็ต้องมาเคลียร์ตรงนี้นะครับเห็นไหมเคลียร์ถึงจะหายหมด ทีนี้ มาแก้กัน เข้าไปที่นี่แล้วก็มาที่ตั้งค่านะครับ การตั้งค่าแบบนี้เลย มาเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยเลื่อนลงมาด้านล่างก็ค่อยเลื่อนมานะครับดูมันจะมีอะไรครับขั้นสูง ภาษาอังกฤษอาจจะเป็นคำว่า advanced หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้นะอันเนี้ย อ่ะคุณกดเข้าไปเลย ยังมาอยู่นะครับเดี๋ยวจะบล็อกไม่ให้เกิดเลยอ่ะหลังจากนั้น คุณก็มาดูที่สังเกตภาษาใช่ไหมขึ้นไปอีกนิดหนึ่งการตั้งค่าเว็บไซต์คุณเข้าตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิด ตั้งค่าเว็บไซต์เปิดไปที่นี่ภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็น site setting อะไรสักอย่างนะครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลยและคุณก็เลื่อนลงมาให้เจออะไรครับเจอเนี่ยเจอปุ่มนี้ขึ้นไม่หายเห็นไหมครับขึ้นไม่หาย ตรงนี้เลยการแจ้งเตือนเห็นไหมครับรูปกระดิ่งให้เข้าไปตรงนี้เลย ภาษาอังกฤษน่าจะเป็นที่ notification นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้นะครับ ขออนุญาตปิดเข้าไปที่การแจ้งเตือนกดเข้าไปที่นี่เลยป้าบเข้าไปนะครับ และดูนะครับเลื่อนมาด้านล่างเนี่ยครับไซต์ที่มาทำลายความมั่นคงของคุณคือตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยเพราะนั้นวันนี้ทำอะไรครับเข้ามาแล้วก็บล็อกซะเลยนะครับ นำออกมาอีกนะครับแต่บล็อกจะไม่มาแล้วนะครับเห็นไหมด้านบนเวลาบล็อกแล้วจะเปลี่ยน เป็นแบบนี้พอบล็อกปั๊บเห็นไหมครับนี่คือส่วนที่ผมบล็อกก่อนหน้านี้นะครับ ขยันเข้ามาบล็อกเลยกันนะครับบล็อกให้หมดเลย ประมาณนี้นะครับบล็อก กดสามเหลี่ยมไอ้สามจุดบล็อกประมาณนี้เป็นไงครับ เป็นค้างคาวกินกล้วยไปหมดแล้วโอเคทีนี้คุณก็กลับไปเหมือนเดิมนะครับอาจจะปิดไปเลยก็ได้ นะครับอันนี้ นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับคุณก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคนที่รำคาญโฆษณาที่มาขึ้นด้านนี้ นะครับส่วนคนที่ทำเป็นแล้วก็ยินดีด้วยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และอย่าลืม Subscribe นะครับให้กำลังใจคนทำคลิป สุดท้ายจริงๆก็คือ กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นการเตือนทุกคลิปที่ขึ้นไปจะได้ไม่พลาดนะครับและที่สุดก็คือขอบคุณและสวัสดีครับ
แต่ถ้าเราอยากสร้างธุรกิจของตัวเองล่ะ Digital Marketing ใช่ไหมที่เรากำลังมองหากันอยู่ บอกได้เลยว่าเรามีคอร์สสอนฟรี Digital Marketing Startup กับเราสิครับ